เคส แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งรับเคส walk in เป็น4กลุ่ม
ก็มีแล้วน้อยน้อยท่านจะที่กลับบ้านใช่ไหมฮะกลับมานอนสบายนอนห้องละ2 คนนะฮะทราบว่านอนห้องแบบ ไปเนี่ยครับได้รับยังครับได้รับแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูว่า เพราะว่าเราจะต้องเดี๋ยวนะก็ต้องถามว่าพูดกับใครที่ร้องทุกข์มาวันแรกกันคุยกับใครใครเป็นคนรับเคสไว้ใช่ไหมฮะเรา
ตอนนี้นะคะ ก่อนที่จะ คุยกันบรรยายอะไรต่างๆก็อยากที่จะให้ นะเพราะว่าปัญหาสังคมนี่มันก็เป็นปัญหาที่หลากหลายอยู่แล้วนะก็คือมันมีทั่วทั้งในประเทศและต่างประเทศนะ ค่ะ นี่เรามาคุยกันเรื่องปัญหาสังคมเนี่ย นะคะความรู้ไม่มีความรู้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็คนที่ไม่มีศีลธรรมหรือปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรที่มันเข้าไปเนี่ยมันก็เกิดเป็นรวบรวมเป็นปัญหาสังคมขึ้นนะคะถ้าเราย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ประเทศไทยเราเนี่ย เราไม่ต้องไปมองประวัติศาสตร์ประเทศอื่นๆมันก็เหมือนกันน่ะ สมัยก่อนเนี่ย ก็มีทาส นะคะประเทศอื่นๆก็มีทาสเหมือนกันประเทศเราก็เช่นเดียวกันนะคะ เรามีตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาอยุธยา นะตอน การมีทาสกันเป็นทาสเนี่ย นะ ก็มีทาสทั้งหญิงทั้งชาย แต่ทาสของ ในบ้านเนี่ยอย่างสามีเนี่ย สามารถที่จะขายภรรยาได้ สมัยโบราณ นะคะจนมาถึงรัชกาลที่ 4 พระธิดาเนี่ยไปศึกษาทั้งได้ผู้หญิงก็ได้รับการศึกษา นะรับการศึกษาทั้ง เริ่มที่จะมีได้การศึกษานะคะทั้งในประเทศแล้วก็เป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ผู้หญิง สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ออกไป นะคะ ศึกษาอย่างต่างประเทศได้ ทั้งท่านก็ได้ส่งพระราชธิดาท่านอะไรต่างๆเนี่ยนะคะออกไปส่งศึกษาที่ต่างประเทศด้วยก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยตรงนั้น นะนั่นแหละจากนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ย ปัญหา บ้านเราเนี่ยทางด้านการเมืองก็ยังงอนแง่นหรือวิกฤตนะคะต่างๆแล้วก็ มาตลอด นะหรือการเปลี่ยนพรรคการเมือง การเปลี่ยนรัฐบาลนั่นก็เป็นปัญหาปัจจัยอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ ปัญหาสังคมเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อเนื่องแผนพัฒนาเป็นในเรื่องเศรษฐกิจ นะสมัยก่อนนี่เราก็ไปเน้นในเรื่องเสือตัวที่5ที่6อะไรต่างๆนะแต่ไม่ได้เน้นในเรื่องสังคมและเราก็ไปเน้นทางด้าน นะคะทางด้านอุตสาหกรรมจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ย เป็นอะไร เราอยู่ต่างจังหวัดกัน ภาคอะไรเกษตรกรรม เล็กๆหลังเดียวแล้วก็นอนด้วยกันหมดเนี่ยนั่นก็คือปัญหาหนึ่ง ที่ทำให้เกิดเสพยาเสพติดเข้าไปเพราะปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาที่รุนแรงมากเขาก็จะไม่รู้เรื่องเลยว่าสติเขาเป็นยังไงใช่ไหมเมื่อข่าวออกหน้าหนึ่งวันนี้เด็ก4 ขวบ เป็นยังไงใครดูมั่ง ให้รปภเห็นไหมเพราะอะไรเพราะยาเสพติดเหล้ากินเข้าไปเมานะเกิดมีอารมณ์ขึ้นมา จะข่มขืนเด็ก4 ขวบ ข่มขืนแล้วด้วยนะคะแล้วก็ฆ่าเด็ก นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆใน ประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะคะซึ่ง